สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ ช่องพลังใบไม้นะครับ วันนี้มาสอนทำลูกเกี้ยง แถวบ้านผมเรียกว่าลูกเกี้ยงนะฮะ ไอ้กิ่งไอ้ ลำต้นกระทุ่มอะ ที่เราตัด ครึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับ อย่าไปทิ้งนะเพื่อนเอามาเสียบได้นะครับ แบบนี้แหละครับเสียบยังไงก็ขึ้นเหมือนกัน วันนี้ผมมาสอนวิธีการชำนะครับ ชำง่ายๆนะครับ เอาไปลองไปทำดูกันได้นะฮะ ที่เราต้องเตรียมก็มีแค่ดิน เหนียวครับดินเลนก็ได้นะ แล้วก็วางเลย วางไว้อย่างนี้นะครับ วางไว้ นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วเตรียมถุงชำ คลิปเป็นคลิปเรียวๆเลยนะครับไม่ตัดไม่อะไรเลย นี่ฮะ ถุงชำ วิธีปลูกก็ เอาลูกเกี้ยงของเราเนี่ย ย่อนลงไป นี่ครับย่อนลงไปให้มิด ให้พอดีขนาดถุงครับ นี่ ดาวดินโรยหน่อยครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้ ช่วยๆหน่อยว่าถ่ายมือเดียวนะ แล้วก็ เอาหากระมังใส่น้ำแล้วก็ เอาไปแช่น้ำครับ14 วันเราเอายอดมาเสียบได้เหมือนกันครับ สำหรับคนที่แบบเสียดายหรือประหยัดนะ ใช้ได้เหมือนกันเสียบได้เหมือนกันฮะ รากเยอะเหมือนกันอันนี้ผมก็ทำไว้ มันประหยัดได้หลายบาทเลยนะครับเหมือนเราได้ต้นหนึ่งเราก็ได้แยกออกได้เป็น2ต้น วันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ